มาจ้า อ่า นี่มาอยู่ อี พี สองนะคะ อี พี สองนะคะเนี่ย <laughs> นี่ดูขี้ดื้อน้อย ซนมากเลยดูเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เพื่อนเยอะแยะหมดเลย น่ารักตะมุตะมิ อืม
เรามาดูเค้กนะคะ เค้กวันเกิดของน้องดาวนะคะ
โอ้ย เอ้ย ตกใจหมดเลยที่เลขมา
มาหลายเชือกเลย สวัสดีน้องเบสสวัสดี
เดี๋ยววันนี้มาหลายเชือกเลยนะคะ <laughs> เกือบทั้งหมู่บ้านแต่ไม่ทั้งหมู่บ้านนะจ๊ะ อุ้ย เบ็ดน้อยหายไปไหน
เบสอยู่ทางนู้นจ้า
<laughs>
พี่อ้นพี่อ้น
ไปเร็วไปเร็ว
โมเมน
นี่ค่ะ
โอ้เป็นไงพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงให้เขาอันนี้เทียนเปาะลงเพลงก่อน
สัญญาณไม่ดีค่ะสัญญาณเน็ตมันสะดุดนะคะพี่ขอประทานอภัยนะคะ
Day to ดาว Happy birthday to ดาว Happy birthday
Day Happy birthday
Happy birthday
Day to เดี๋ยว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 
to ดาว
Happy birthday
to ดาว Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to ดาว Day to ดาว
Day to ดาวโอ้หมากับพ่อหมา หมาขยัน Day to ดาว ดาวติดไม่ได้ค่ะนับพวงมาได้ เออว่าหอดเสียงเสียงอะไรเนาะ ขนาดโควิดนะนี่ ผมมีโควิดแห่งค่ะ เกือบแสน แล้วก็จะก็จะไปจะดีพักก็หลุดดักไปดี เดี๋ยวเขาเขา
อืมพี่บัวบานก็มาพี่บัวบานก็มา ไหนไงพี่บัวบานเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่มากๆนะคะขอบคุณค่ะ โอเคลูกโอเค บุ้ม
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณแม่สมจิตมากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฮะโอ้ให้เปิดกล้องนะบอกได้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  โอ้ขอโทษ
โอ้ช้างเต็มเลยครับ <laughs> อืม
มีอะไรเนาะสบายสบาย
เออ
อย่าดึงแห้งไหมลูก เย้ ยังไม่หมดเลย นี่ขาดขาดขาด มันยาวมากมันยาวมากโอ้ มีอีกมีอีกดึงอีกดึงอีก ดึงอีกดึงอีกโอ้ โอ้
โอ้ย
แม่ดาวแม่ดาว ดาวดาวแม่ดาว โอ้ ปาด ปาด
ขนาดโควิดมันอยู่
เอาน้องดาว
ขนาดโควิด
เป่าเป่าเป่าเค้กก่อนลูก
โควิดเกือบสองแสนมาได้หนิวะ
เออไม่แม่
โควิดได้นี่ พี่ไก่ยังเสีย เป่าไปเสียแน่นั่น
หนึ่งสองสาม เป่าเป่าเป่า
ไอ้เป่าไปเสีย
เป่าเป่า เป่าลูกเป่าเป่า เป่า ผมมากราบเป่า
โอ้เสือกก็บ่เสือกสิเตะมันเงินบัดนี้
โอ้ ยังยังมียังมีน้องดาวดึงตรงนี้หน่อยค่ะดึงสองข้างขึ้นเลยเด้อเพลินดึงให้น้องดาวหน่อยนี่นี่สองข้างนี้ขึ้นเลย โอเค โอ้ยกดกับพวกพวกอะไรเลยมาแขนข้อแม่แท่นกันได้หรอลูก มาพี่ มาพี่ มาดึงดึงสองข้างพร้อมกันค่ะดึงสองข้างพร้อมกันเบาๆหนึ่งสอง สองสามเย้ ดึงเรื่อยๆยังมียังมี
เอ้ย
ดึงเลยครับน้องดาวดึงเลยดึงเลยเออดึงเลยดึงเลยดึงดึง
เออ
ดึงดึงดึงเออดึงไปดึงไป ขอบพระคุณนะคะขอบคุณขอบพระคุณพี่อุ้ยขอบพระคุณพี่ลีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ต่อไปจะเป็นพิธีเอาไห่ให้น้องๆเนนก่อนต่อไปจะเป็นพิธีมอบนะคะ อ่า
เอาออกก่อน
ช่อดอกไม้นะคะให้กับแม่แป้นะคะผู้ให้กำเนิดน้องดาวนะคะเอา
คือทหารพังหมดเลยพุ่นน่ะ
ช่อดอกไม้มอบให้น้องดาวมอบให้แม่แป้ มาแม่เก็บไว้ให้
หมวกนี่เรา ปเลิศหมวกเจ้าคือบ่ขึ้นยังไงน่ะ หมวกหมวก
ตาลูกพ่อพี่เสือ มอบพวงมาลัยให้กับนะคะแม่ผู้ให้กำเนิดนะคะ จากพี่แอร์นะคะสำหรับช่อดอกไม้ขอบพระคุณมากๆค่ะ อันต่อไปมอบให้แม่ว่อนผู้เบ้าดูค่ะแม่ค่ะน้องดาวมอบให้แม่ว่อนผู้เบ้าดู แม่ค่ะผู้ดาเป็นนั่น
อืม
พวงมาลัยเหยียบขา
โอ้ยโอ้ย
ยกขาขาดาวขาขายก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 
อืม
ต้องออกก่อนเพราะว่าเขาจะหมอกของเขาเลย บอกเขาอยู่ข้างหลังออกไปที่โอ้ฝนหมุนมาหลัง
เอ้ยเดี๋ยวนะคะมอบดอกไม้
ต่อไปจะเป็นพิธีแจกของชำร่วยนะคะ ให้กับอ่าพ่อพ่อแม่แม่เดอะแก๊งนะคะ
มา เออออกไปก่อนสิ อยู่รักใครรักมันเลย
โผล่วะมาอยู่ข้างนอกก่อนนะคะแม่แม่ค่ะดู มาดูพี่บุญครองก่อนนะคะ อ่าดูพี่บุญครองก่อนนะคะแม่แม่จ๋า เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบนะคะ คนเยอะมาก พี่บุญครองนี่ เอ้ยยืนกินหญ้าสบายเลย นี่ปูทองใบนะคะ เบ็ดเบ็ดครับ เบ็ด โอเบ็ดน้องเบดครับผู้เบดครับ เบ็ดครับ <laughs> อ่า